แฟชั่นว่าที่คุณแม่ Rihanna คนท้องก็สวยเซ็กซี่ได้ นับตั้งแต่ออกมาประกาศว่าเธอตั้งท้องลูกคนแรกกับแฟนหนุ่มเอแซป ร็อกกี้เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา เธอก็มักปรากฏตัวในชุดของคนท้องสุดเซ็กซี่ ล่าสุดที่ Rihanna ได้ขึ้นปกโวกฉบับพฤษภา 2022 เธอก็ให้สัมภาษณ์ว่าลุคของเธอในตอนนี้หวังว่าจะปฏิวัติสิ่งที่ทุกคนพยายามคาดหวังผู้หญิงท้องได้ Rihanna บอกว่าการตั้งครรภ์ใช้เวลาตั้ง 9-10 เดือน คุณต้องสนุกสนานกับมัน แฟชั่นคือสิ่งที่ฉันโปรดปราน ดังนั้นพอฉันรู้ว่าตั้งครรภ์มันก็ดูน่าตื่นเต้นมากเลย ฉันมองหาสิ่งใหม่ๆและสนุกสนานกับมัน วันนี้เราเก็บภาพมาให้ดูว่าเธอสนุกสนานประมาณไหน